คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกกันไปครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับในยุคปัจจุบันเองคนเราหันมาใส่ใจสุขภาพมากยิ่งขึ้นแต่เรื่องของการอักเสบถ้าอักเสบภายนอกเราเห็นครับแต่ถ้าอักเสบภายในร่างกายของเราเราไม่มีทางที่จะเห็นได้นอกจากอาการจะแสดงออกมาแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาการอักเสบกันและตัวช่วยดีๆที่จะทำให้อาการอักเสบเหล่านี้ดีขึ้นกับอาจารย์มานิตวราภาคผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรอโลเวราครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ขา
อาจารย์
ผมฮะ
พูดถึงการอักเสบค่ะอาจารย์ขา
ครับผม
ครับ
ปกติเขาอักเสบกันตรงไหนบ้างคะอาจารย์ขา
ฮะ อ๋อปกติเขาอักเสบภายนอกเห็นชัดเขาเรียก
ครับ
ค่ะ
แผลนะฮะแต่ว่าที่เราไม่ค่อยได้คุ้นชินเท่าไหร่คืออักเสบภายใน
ค่ะ อ
ครับผมโอ้โหอักเสบ
เพราะ
ืม
ภายในคือ
อักเสบภายในนี่เรียกว่าเรานึกว่ามันก็คงปวดกล้ามเนื้อ
ค่ะ
มันก็คงปวดบริเวณ
ครับ
ต่างๆภายในปวดท้องปวดอะไรไป
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆมันมาจากการอักเสบทั้งสิ้น
อ
นะฮะแล้วก็ที่เราเห็นบ่อยๆ
ื ม ค่ะ
ครับ
ก็คือเรื่องของการที่มันมีส่ออาการปวดออกมา
อ๋
อ๋อแล้ว
เช่นปวด
อ
ถ้าปวด
ท้อง
อ๋อ
นะหรือปวดแสบขึ้นมาบนหน้าอกเนี่ยนะฮะบางทีก็เข้าใจว่าเป็นโรคหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แต่
อืม
ในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะโดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยการจุกเสียดปวดขึ้นมานะมีกลิ่น
ครับ
เรียกว่ามีกลิ่นอาหารเปรี้ยวขึ้นมาที่ปากที่ลิ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่เขาเรียกว่าเป็นการอักเสบที่กระเพาะอาหาร
เรอเปรี้ยว อ่า ครับ อ๋อกดเหมือนกรดไหล
อ๋
นะเป็น
ย้อนอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ
เรียกกรดไหลย้อนนะถ้ากร้
โอ
ค่ะ
ดไหลย้อนทั้งกระเพาะนะ
ค่ะ
ลำไส้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการอักเสบ
ครับ
อืม
แล้วก็พฤติกรรมของเราทุกวันนี้เนี่ยมาจากเรื่องของการทำงานหนัก
ค่ะ
อืม
ทำงานเรียกว่าการกินการพักไม่ตรงต่อเวลานะมันก็เลยเกิดเรื่องการอักเสบขึ้น
ไม่ เป็นกันเยอะไหมคะอาจารย์คะ
โอ้เป็นกันเยอะนะแล้วเราก็บางทีเราคิดว่าไม่ต้องใส่ใจนะเดี๋ยวมันก็หาย
เยอะมากแล้วนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และสำคัญคือความเคยชินไปกินซื้อยาแก้ปวด
โอ
อ๋อมันเป็น้
นะ
รักษาปลายเหตุใช่ไหมคะอาจารย์แบบนั้น
ถูกต้องเราซื้อยาแก้ปวดมันไม่ได้รักษา
ค่ะ
นะฮะมันเป็นเรื่องของการบรรเทาแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้หายอะไร
และกลายเป็นเสริมแบบสารพิษ
อืม
ใช่ใช่นะฮะ
ในร่างกายเข้าไปอีกด้วย
อ๋อ
ก็โชคดีที่พวกเรามารู้จัก พืชที่อยู่ตรงหน้าเรา
แล้ว
ครับ
ที่เราเรียกว่าอะโลเวล่า
อะโลเวล่าช่วยในเรื่องของการอักเสบยังไงคะอาจารย์คะ
อะโลเวล่าเนี่ยเขามีคุณสมบัติคือเขามีเรื่องของการที่มีสารอาหารถึง200ชนิด
ค่ะ อ
ครับ
นะฮะ
ืม
และก็ด้วยความที่เขามีลักษณะเป็นไฟเบอร์นะฮะ
อืม
ค่ะ
จึงเรียกว่าช่วยให้เรื่องของการอักเสบเนี่ยทุเลาลงไป
โอ
นะฮะ
้
มหาวิทยาลัยที่เรียกว่าควีนแมรี่ที่ลอนดอนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เรียกว่าอยากจะรู้ว่าจริงหรือเท็จ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าได้แต่การเป็นนิทานปรัมปรา
ครับ
อืม
ว่าช่วยเรื่องการเจ็บการปวดการอักเสบได้ก็เลยเอามาทดลองในห้องแลบ
ค่ะ เราต้องวิจัยกันเลยอืม
นะโดยเอาผู้ที่อักเสบเกี่ยวกับกระเพาะอาหารมา
ค่ะ
40-50 คนมาทดลองปรากฏว่าดีขึ้นจริง
อ่ะ โอ
อ
นะในระยะเวลา
้
ืม
เพียง 2 สัปดาห์
ครับ
อา
นะก็เรียกว่าทานวันละ2 ครั้ง
ค่ะ
ครั้งละ40 ซีซีนะฮ
ค่ะ
ที่เหลือก็คือทานข้าวปกติใช้ชีวิตปกติเลยแค่เหมือนตัวนี้เป็นตัวเสริมเข้าไป
ะเช้าเย็น ป กตินะฮะ ครับบางคนก็ทานยาแก้ปวดร่วมด้วยบางคนก็ทานยาแก้อักเสบด้วยบางคนก็ไม่ทานอะไรเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทานแต่อะโลเวล่าอย่างเดียว
ค่ะ
ทั้งกลุ่มเลยก็คือสามารถที่จะช่วยให้การบรรเทาเนี่ยดีขึ้น
ดีขึ้นหมด อื
นะฮะในเรื่องของการอักเสบ
ม ก็เลยไม่เป็นนิยายปรัมปราและที่เป็นความเชื่อที่เล่ากันมาอันนี้
ครับ อันนี้คือของจริงแล้ว
เป็นของจริงแล้ว
วิจัยกันจริงๆ
มีการ
เพราะ
แล้ว
เทสแล้ว
ว่ามหาวิทยาลัยทั่วโลกเขาพิสูจน์แล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อา
และอีกหนึ่งโรคครับที่หลายๆคนเป็นคือเกี่ยวกับโรคเกาต์นี่คืออาการอักเสบเหมือนกันไหมฮะ
อีกหนึ่งโรค ถูกต้องเหมือนกันนะแต่เพียงแต่ว่ามันย้ายมาอักเสบที่ข้อต่อ
อ๋
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อ๋อ
อ
ที่ข้อต่อที่บริเวณนิ้วเท้ามันจะเริ่มก่อน
ครับ
ค่ะ
มันจะบวมแดงขึ้นมานะฮะแล้วก็ส่วนมากจะเป็นกับผู้ชาย
อืม
อ
ครับ
นะโชคืดีกับผู้หญิงนะฮะ
ม
อืม
เพราะเป็นผู้ชายเยอะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
8-90% เป็นผู้ชายอายุ 40 ปีขึ้นไป
ครับ
แล้วก็เขาจะเริ่มเป็นที่ข้อเท้านะฮะ
อา
อืม
แล้วก็ค่อยลามไปที่อื่น
ครับ
สาเหตุหลักก็คือเรื่องของการที่
ค่ะ
ร่างกายเนี่ยนะฮะรับสารที่เรียกว่าสารพิวรีน
ค่ะ
สารพิวรีนเชื้อพิวรีนเนี่ยมันมีอยู่ทั้งในสัตว์และในพืช
พิวรีน
ค่ะ
นะ
ครับ
พอเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยมันก็เปลี่ยนสภาพไปเป็นกรดยูริก
อ๋อ
อ๋อ
กรดยูริกนี่ถ้ามีน้อยไม่เป็นไร
ครับ
นะแต่พอมันมีมากเข้าไปสะมันจะไปสะสมมันตกตะกอน
คือโดยปกติแล้วกรดยูริกเนี่ยจะถูกขับถ่ายออกมาทางปัสสาวะแต่ถ้ามัน
ถูกต้องแต่ว่า
ค่ะ
มีเยอะมากเกิน
มีเยอะมันไปตกตะกอนมัน
ค่ะ
อืม
ตกตอนไปเป็นเกล็ดนะฮะอยู่ตามข้อนิ้วนะฮะ
ครับ
ข้อนิ้วต่างๆนะฮะแล้วก็เป็นข่าวดีก็คือว่าอะโลเวล่าเขาก็ช่วยได้เช่นกันเพราะมันเป็นเรื่องของการอักเสบเช่นกันเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
สารอาหารในอะโลเวล่าเนี่ยนะฮะคือสารอาหารที่เด่นคือไกลโคโปรตีนเนี่ยเขาสมานให้การอักเสบเนี่ยทุเลาลง
อ
นะ
ื
และทำให้ผู้ที่เป็นเกาต์มา5
ม
ปี 10 ปีเนี่ยที่เรียกว่าทรมานอยู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขามีอาการดีขึ้น
อืม
นะบรรเทาเบาบางเดินเหินได้สะดวกขึ้น
ค่ะ
โหนี่คือแค่คุณสมบัติคร่าวๆเองนะ
นะฮะ
โอ้โฮ
ถูกต้อง
สารอาหาร200ชนิดเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
ใช่
อาจารย์ผมขออนุญาตให้อาจารย์บอกโปรโมชั่นก่อนดีกว่าวันนี้
โปรโมชั่นนะฮะก็คือว่าในช่วงนี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นที่ท่านสามารถโทรศัพท์มาได้เลยนะฮะ
ค่ะ อาค่ะ
ครับ
ที่บอกเบอร์โทรศัพท์ก่อนเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ที่ 0853458833 นะครับและก็ 0853458844
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ผม
ในโปรโมชั่นช่วงนี้
นี่เลย ค่ะ
ถ้าหากว่าโทรศัพท์แล้วไม่ว่างนะก็มีเรียกว่า
ค่ะ
QR code
ครับผม
นะฮะ
อ๋อค่ะ
ช่วงนี้ก็คือซื้อ2แถม 1
ค่ะ
จัดไปเลยเต็มๆสอง
นะฮะจัดไปเลยนะฮะ 2,500 บาท
ค่ะ
ครับผม
นะฮะโทรมาหรือ QR code มาแล้วก็สั่งไปเลยนะครับซื้อ2ได้ไป3
ถูกต้องโอ้โห
นี่
ครับผม
จัดกันแบบเต็มๆแน่นๆแบบนี้เลย
โอ้โฮ ใกล้ปีใหม่แล้วนะใครนึกไม่ออกว่าจะซื้ออะไรไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
ใช่
ครับ
ครับ
นี่เลยจัดอะโลเวราปาวองเต้ใส่กระเช้าไปเลยรับรองมอบสุขภาพดีๆ
ถูกต้อง
ไ
นะคะ
ใช่ฮะ
ม่ต้องกระชงกระเช้าเลยนี่เป็นแพ็กเกจสวยงามแบบนี้
เป็น
โอ้โ
อยู่แล้ว
แพ็กเกจสวยงามของปาวเต้อยู่แล้วนะฮะ
ฮ แล้วก็แถมไปเลยอีก1ขวดนะคะคุณผู้
ครับ
ใช่
ชมค่ะได้3ขวดหรือใครอยากลองก่อนนะคะ1ขวดก็มีค่ะราคา 1,250 บาท แต่ดิฉันเป็นดิฉันที่ฉันจัด 2 แถม 1 เลย
จัดโปรดีกว่า
2,500 ได้ 3 ขวดเลยทีเดียว
ถูกต้อง
คุ้มกว่าเยอะๆ
นะคะใช่
ถูกต้อง
และนอกจากอาการอักเสบเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไปยังมี
แล้วค่ะ
ฮะ
เรื่องของแผลด้วยถูกไหมฮะ
ครับเพราะว่าที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการอักเสบข้างใน
ค่ะ
ครับ
นะตั้งแต่เรื่องของการอักเสบเรียกว่าอวัยวะภายในต่างๆนะ
อืม
แล้วก็การอักเสบภายในที่เกี่ยวข้องแล้วก็น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอักเสบในหลอดเลือด
อ
ค่ะ
ื
นี่
ม
ที่นำไปสู่ปัญหาโรคหัว้ใจอะไรต่างๆ
โอ
ครับ
ค่ะ
แต่การอักเสบภายนอกที่เห็นเด่นชัดคือพวกแผล
อ๋อพวกแผล
ครับ
นี่ทาได้นะฮะ
ช่วยได้ยังไงคะ
ทาได้
อ๋อ เอามาทาที่แผลได้เลย
ใช่ทาได้ฮะแล้วก็ทำให้การอักเสบนี้ลดลง
ค่ะ
โอ
ค่ะ
นะเรียกว่าบางคนที่เขาเป็นแผลเนื่องจาก
้
เบาหวานอ๋อ
เบาหวาน นะก็สามารถนำชุบโดยสำลีกับอะโลเวล่านี้แล้วก็ประคบ
ค่ะ
อืม
นะฮะแล้วก็ทุก 3ชั่วโมงก็เปลี่ยน
อ๋อ
ก็เปลี่ยน
ออก
เปลี่ยนใหม่
ทีหนึ่ง
จะเห็นว่าแผลจะแห้
นะคะ
โอ้
อื
งลงแล้วก็เขาก็คุณภาพชีวิตจะดีขึ้นเ
ม
ครับผม
ค่ะ
พราะว่ามิฉะนั้นแล้วแผลต่างๆเนี่ยเรียกว่ามันชื้นมันแฉะเนี่ยมันจะนำไปสู่ถึงขั้นที่จะสูญเสียอวัยวะติดเชื้อได้
ติดเชื้อ
ใช่แล้ว
นะครับ
ครับผม
นะคะดังนั้นให้อาจารย์ทวนวิธีการรับประทานอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม วิธี รับประทานก็คือครั้งละ 40 ซีซีนะครับตามที่เห็นในภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ก็คือ1แก้วนี้นะคะแก้วเล็กๆค่ะ
ไม่ต้องผสมน้ำหวานไม่ต้องผสมน้ำผลไม้ใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ทานแบบนี้เลยครับนะครับแล้วก็เช้าเย็นเท่านั้นเองตอนท้องว่างครับ
อ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับซื้อ2ขวดแถม1ขวดแบบเต็มๆแบบนี้
ืม
2,500 บาทโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้รวมถึงง่ายๆอีกวิธีหนึ่งก็คือการสแกน QR code เพราะโปรโมชั่นแบบดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรีบสั่งกันเข้ามาเยอะๆกันด้วยนะฮะโหอย่างที่บอกกันไปว่าอะโลเวล่าปาวงเต้ตัวนี้มีสารอาหารที่สำคัญต่อร่างกายกว่า200ชนิดเพราะฉะนั้นเป็นพืชอายุวัฒนะที่สำคัญต่อร่างกายกันด้วยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ค่
ขอบคุณค
สวัส
ะ
รับ
ดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับรายการ5เช้าเมาส์ใหญ่หมดเวลาลงแล้วเราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ